เรามาเล่นว่าวไกลมากเลยนะฮะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับฉัตรเพชรนะครับวันนี้อยู่ที่ช่องเปรมมี่นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคในการเล่นว่าวของเพื่อนแต่ละคนนะ และที่นี่คือหาดสมิหลาที่สงขลานะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย และนี่คือว่าวที่ผมสร้างขึ้นมานะครับผมให้ทุกคนไปดูเลยนะว่าเพื่อนผมเนี่ยที่จะให้เล่นเป็นใครและเล่นยังไงดูกันเลยไป ครับนี่พบกับน้องชายผมนะครับชื่อว่าไบรท์นะครับฉายา ไบรท์โลมานะครับวันนี้ผมจะให้น้องไบรท์มาสาธิตการเล่นว่าวฉบับของน้องไบรท์นะครับ
พร้อมไหมฮะ
ครับ
พร้อมฮะดูเทคนิคการเล่นว่าวของไบโลมาฮะโอ้โหเป็นไงฮะโอ้โหนี่ฮะ ไม่ธรรมดาฮะ ทุกที เล่นว่าวทุกวันฮะ
ชัก
สังเกตข้อมือฮะโอ้โหเป็นไงฮะไม่ธรรมดาฮะ นี่ฮะ สุดยอดฮะสุดยอดครับสุดยอดเลย
ยาวเลยไปวิ่งเลยวิ่งเลย
ไม่ต้องวิ่งฮะนี่ว่าวขึ้นสวยงามฮะโอ้ยโอเคครับ
ไปเห็นเตรียมอะไรได้นานๆก็นั่นน่ะ
ไบโลมาสุดยอดฮะ
ไปทำได้นานๆไม่ใช่เหรอไป
โอ้ย รู้สึกยังไงฮะรู้สึกยังไงฮะการชักว่าวครั้งแรกการเล่นว่าวครั้งแรกฮะ
แล้ว
ดีใจฮะโอเคฮะเดี๋ยวพบการเล่นว่าวของ เพื่อนๆคนอื่นก่อนนะวันนี้ พบกับไบโลมาไปแล้วครับ
ต่อไปมาพบกับเพื่อนผมนะครับกายซี่ขยี้หัวใจนะครับวันนี้จะมาดูการสาธิตการเล่นของน้องกายนะครับเชิญครับ พร้อมนะครับ เอา
นี่ฮะไม่ธรรมดาฮะ กายซี่แล้วฮะโอ้โห ไม่ธรรมดาฮะ เริ่มปล่อยว่าวแล้วฮะ สังเกตฮะ ไปเรื่อยๆครับกายซี่แล้วครับ มาเล่นว่าวไกลมากฮะที่หาดสมิหลานะฮะที่จังหวัดสงขลานะครับ จากบ้านมา1,000 กิโลเพื่อมาเล่นว่าวนะฮะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันครับ ว่ากายซี่เรารู้สึกยังไงในการเล่นว่าวครั้งแรกครับ รู้สึกยังไงครับ
หนุกครับ
สนุกฮะเรามาเล่นว่าวไกลมากเลยนะฮะ
ครับ
อ๋อชักว่าวฮะ
ชอบชักอยู่บ้านชอบชักอยู่แล้วครับ
เล่นว่าวนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปพบการเล่นว่าวของคนต่อไปครับ
นี่ครับทำให้หนูอ่ะ สวัสดีครับผมมีพี่ชายครับกับเพื่อนเขามาเล่นก็ชื่อ พี่ไผ่ครับฉายาไผ่โซบิครับ การเล่นว่าว การเล่นว่าวนอกบ้านครั้งแรก
เราไปดูกันฮะไฟสวิตช์ฮะการเล่นว่าวของเขาจะเป็นยังไงครับ ครับโอ้โหปล่อยนิ่มๆครับปล่อยนิ่มๆครับ นี่เขาเริ่มไปนิ่มๆครับ ว่าวเริ่มลอยสูงขึ้นฮะ เป็นไงฮะโอ้โหไม่ธรรมดาฮะ นี่ครับโอ้โหหน้าตาฟินมากเลยครับ ว่าวเขาแล้ว โอ้ย ว่าวขึ้น สูงมากฮะ รู้สึกการเล่นว่าวครั้งแรกเป็นไงฮะ
ดีมากเลยครับที่เล่นนอกบ้านครับ
โอ้ยเล่นนอกบ้านฟินมากเลยฮะเอ้ย
เกม
นี่ครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปดูเพื่อนคนอื่นฮะว่าการเล่นว่าวของคนอื่นเขาจะเป็นยังไงครับวันนี้พบกับ
อยู่หัว
ไฟสวิตแค่นี้ครับ
นี่พี่ชายผมคนนึงครับที่เล่นว่าวเก่งมากเขาชื่อว่าพี่กาก้านะครับผมจะ ให้เขาสาธิตการเล่นว่าวนะครับปกติเล่นว่าวในห้องน้ำนะครับ
เฮ้ย <laughs> เอาดูพิกาก้าเราฮะ การเล่นว่าวครั้งแรกนอกห้องน้ำนะครับว่าเขาจะ เล่นเป็นยังไงครับไปดูกันครับ นี่ออกมาเล่นไกลมากเลยนะครับ โอ้สังเกตฮะ
เล่นไม่เป็นครับ
โอ้ตอนนี้เล่นไม่เป็นแล้วครับ
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยขึ้น ยาวไปยาว
นี่ครับโอ้โห การปล่อยว่าวครับ สังเกตการปล่อยว่าวเขาครับให้ดูจากข้อมือฮะโอ้โห การ เล่นว่าวนอกบ้านของเขานะครับ เราไปถามความรู้สึกเขาฮะ การเล่นว่าวนอกบ้านครั้งแรกเป็นไงฮะ
เหมือนเริ่มเล่นใหม่ครับ
เหมือนเริ่มเล่นใหม่เลยโอ้ยโอเคถือว่าผ่านฮะว่าว ขึ้นสู่บนฟ้าเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราไปพบเพื่อน คนต่อไปนะฮะ
ผมก็พบเพื่อนอีกคนหนึ่งครับชื่อว่ามังกรนะครับฉายาชื่อว่ามังกรทองครับ ตอนนี้ผมก็อยากมาให้เขาเล่นว่าวแล้วปกติเล่นว่าวข้างทางครับตอนนี้มาเล่นว่าวนอกสถานที่ที่สงขลาครับ
โอ้ไม่ธรรมดาเลยฮะ
จะ
นี่ครับ เจอกับมังกรทองฮะในการเล่นว่าวของครั้งแรกครับที่ริมหาดทะเลนะครับ เราดูว่าเขาจะเล่นเป็นยังไงครับ
มาเนี่ย ไปเลย
ปล่อยแล้วเอาแล้วครับว่าวยังไม่ขึ้นนะตอนนี้ว่าวยังไม่ขึ้นนะเอาเริ่ม
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วครับโอ้โหเอาแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เริ่มขึ้นแล้วครับเริ่มขึ้นแล้วฮะเริ่มจับทางได้แล้ว ฮะ นี่คือประสบการณ์แรกครั้งแรกครับที่เราได้พาเด็กๆมาเล่นว่าวริมชายหาดนะครับ
โอ้ย
เทคนิคแต่ละคนครับ
ดูดูดู
เป็นไงฮะ
ไม่สนุกเลยอ่ะ
นี่ครับ
หัวแล้ว
เทคนิคของมังกรทองครับในการ ปล่อยว่าวนะครับนี่จะดูการข้อมือครับหน้าดูสีหน้าครับ
เดินไปไหนครับเนี่ย
โอเค รู้สึกยังไงฮะรู้สึกยังไงฮะ
โคตรหนุกเลยครูหนุกจัดเลยครับ
สนุกเลยสนุกเลยโอ้ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป
หนุกครับ
ดูเพื่อนคนต่อไปฮะว่าการเล่นว่าวของเขาจะเป็นยังไงฮะวันนี้ก็มังกรทองทำได้ดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้าครับ
สวัสดีครับมิสเตอร์มังกร ได้พบเพื่อนคนนึงครับเขาเล่นว่าวเก่งมาก ชื่อตูนครับฉายาตูนบอดี้สแลมครับวันนี้เขาวางไม้เพื่อมาเล่นว่าวครั้งแรกนะครับ
โอ้ยสุดยอดเลยฮะ ดูครับ ตูนบอดี้สแลมฮะ วางไม้แล้วมาจับว่าวครับครั้งแรกของเขานะฮะที่หาดสมิลาฮะจังหวัดสงขลาฮะดูเขาจะเป็นยังไงฮะ นี่ครับเริ่มสาวแล้วครับตอนนี้เริ่มสาวครับเริ่มสาวฮะ นี่ครับว่าวเริ่มขึ้นครับเริ่มขึ้นนะดูจากสีหน้าฮะเริ่มฟินนะเริ่มฟินนะดูจากสีหน้าฮะ รู้สึกยังไงครับในการมาเล่นว่าวครั้งแรกครับ
หนุกครับ
สนุกนะโหยฟินไหมฮะ <laughs> โดย
ชั่วหรอ
ตูนบอดี้สแลมบอกว่าโอ้โหบอกว่ารู้สึกว่าสนุกฮะ
เปลี่ยนฉายาได้ไหมครับ ดูพวก
ถือว่าผ่านนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนคนต่อไปนะว่าเขาจะเล่นว่าวผ่านหรือเปล่าครับวันนี้พบกับ ตูนบอดี้สแลมคันนี้ครับ
ไงบ้างครับวันนี้การเล่นว่าว ถ้าสมมติชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because.